ถ้าคุณเคยรักใครคนหนึ่งมาก ยอมทำทุกอย่างเพื่อรักษาความรักนั้นไว้ เพราะเสียดายความผูกพัน และเสียดายเวลาที่เคยมีร่วมกัน ทั้งที่รู้ว่าคนไม่ดีเราไม่ควรรัก แต่ก็ตัดใจไม่ได้สักที สักวันหนึ่งเมื่อคุณเสียใจมามากพอแล้ว คุณจะฉุกคิดได้เองว่าที่ตรงนี้อาจจะไม่ใช่ที่ของคุณ คุณน่าจะได้รับความรักที่ดีกว่านี้ ดังนั้นเมื่อคุณยืนอยู่ผิดที่ สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือการก้าวเดินออกมา เพื่อเปิดทางให้คุณได้พบกับคนดีๆที่เดินเข้ามาในชีวิต และเขาจะสอนให้คุณได้พบกับสัจธรรมว่า รักที่ดีคือของขวัญที่คนบนฟ้าส่งมาให้คุณ รักที่แย่คือเจ้ากรรมนายเวรที่คุณต้องชดใช้ น้อมนำคำสอนพระสุทธิพงศ์อภิปุญโญ